ดูมึงมา
มีแต่ของยุ่นเลยซื้อต่อกัน ยุ่นยุ่น ยุ่น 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 ยุ่น
ฮะ
ไอ้บีมันถามอ่ะ ว่ามึง จะขายหมดเปล่าเห็นมึงซื้อใหม่อะ
เหี้ยอะไร อันนี้เออแต่กูว่ากูจะขายอยู่อ่ะ
สามร้อยได้เปล่า
สามร้อยนะ เดี๋ยวกูยังดูดไม่อิ่มเลย
ผมขอดูดฟรีก่อนแล้วกัน
เอ้าดูดฟรีอะไรมึงไอ้เหี้ยนี่ มันตีนดูดฟรีอะไรของซื้อของขายสัส
นี่มึงแบ่งกันไม่ได้นี่
โอ้เพื่อนมันแบ่งไม่ได้หรอกเนี่ยมันของซื้อของขายเข้าใจไหม
สี่ร้อยไป
เอ้า เอามา ไอ้ตัดมึงไอ้เพิ่งมึงเอามานี่ก่อนมึงค่อยจ่ายกูเข้าใจไหมจ่ายแล้วมึงค่อยเอาของไปกูขอดูก่อนใช่ไหม
ได้ ได้
เออแค่นั้นแหละกูนอนแล้ว
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรกัน
เฮ้ยกูมีตัวใหม่ลองเปล่า
ไม่เอาอ่ะ กูจะไปถามพ่อแม่
ทำไมวะ
กูกูจะเป็นนักกีฬา
โอ้นักกีฬาเหี้ยอะไรวันนั้นมึงยังหลุดบ้องอยู่เลยไอ้เหี้ยใช่ไหม
เออ
มึงมันเรื่องอะไรตอนนี้มึงไม่ตอบดิวะ
เออมาเลิกอะไรเพื่อน
เลิกหมดแล้ว
โอ้โหเลิกอะไรวันนั้นมึงไก่อ้อมอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหเป็นสิบหลุมอ่ะวันนั้นอ่ะเหลืองไอ้เหี้ยจำได้ป่ะฮะพวกมึงจำได้ป่ะ
จำได้ดิ
เออ
เกี่ยวอ้อมหลังคารถเลยวันนั้น
ไอ้เหี้ยตั้ง หกมวนมึงจำไหมมึงถูกหกมวนมึงมาเลิกคุยเลย ไอ้ที่มึงเอาซองมาก่อน
มีตัวใหม่นี่
ไม่เอาอ่ะเลิกแล้ว
พวกมึงแม่งไม่หาเลยว่ะไปไกลเลย ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เกิดทำไม
มึงใจเย็นหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย เออกูของมึงว่ะขอโทษ
ไปถือสาเลยแม่งเมาไอ้เหี้ย
เออ
นี่มึงไปยุ่งกับพวกไอ้ทีมมาใช่ไหมฮะ
ทำไมอ่ะพ่อ
บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับพวกมัน
ทำไมอ่ะเรื่องผมอ่ะ
มึงรู้ใช่ไหมมันทำอะไรกันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสิ่งไม่ดีบุหรี่อ่ะ
เอาอยากดูแหละอยากดูแหละทำไมอ่ะ
มึงไม่ได้ดู เฮ้ยทำไมมันเป็นลูกคนแบบนี้วะ
คุยอะไรอย่าง
กูแค่อยากให้ลูกกูเป็นคนดีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูบอกอย่าไปยุ่งกับพวกนั้นไอ้เหี้ยมันเป็นสิ่งไม่ดียาเสพติดอ่ะ
เฉย ไม่น่าทำแบบนั้นเลยวะ